สวัสดีครับ นี่เราเรียนสาขาการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ อันนี้จะเป็นวิชาวรรณกรรมวรรณคดีนะครับ เราต้องทำหนังสือเล่มเล็กเป็นนะครับ วันนี้ผมจะเสนอเรื่องหนูน้อยแสนสวยนะครับ ก็จะเปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้ หน้าที่สองมาก็จะเป็นคำนำนะคะคำนำเรื่องนี้นะคะ ก็คือนิทานเรื่องหนูน้อยแสนสวย เป็นนิทานที่ให้ความรู้ความเพลิดเพลิน และยังแฝงด้วยแง่คิดคติสอนใจ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ผู้สอน ดร.พิไลวรรณ วลัยสุข ที่ให้การสนับสนุนในการจัดทำมาณโอกาสนี้นะฮะ ก็ต่อด้วยผู้จัดทำเนาะ เราก็เข้าเรื่องเลยนะครับ หนูจันมองเงาตัวเองในน้ำพร้อมจินตนาการถึงการเป็นนางงามนะฮะ หน้านี้นะ ต่อไปหน้าที่สองนะ เขาพูดถึงนะคะ หนูจันกำลังเดินทางไปเมืองใหญ่เพื่อเมืองใหญ่พบกับแมลงปอ นกฮูก นักปราชญ์ และแมวเจ้าสำอางที่ให้คำแนะนำนะฮะ ต่อมาหนูจันยืนอยู่บนเวทีประกวดนางงามด้วยความมั่นใจและรอยยิ้มสดใส ท่ามกลางแสงไฟและเสียงเชียร์นะฮะ ก็คือหนูจันได้รางวัลชนะเลิศนะฮะ ต่อมานะฮะ หนูจันใส่สะพายมงกุฎแล้วก็ชนะเลิศนะคะ หนูจันกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมรางวัลชนะเลิศได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเพื่อนๆนะคะ คติสอนใจนะคะ ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่คือความมั่นใจและจิตใจที่ดี อันที่สองนะครับ อย่ากลัวที่จะฝันใหญ่ และอย่าหวั่นไหวต่อคำพูดของคนอื่น อันที่สามนะคะ ความพยายามและความจริงใจจะพาเราสู่ความสำเร็จที่แท้จริงนะครับ ต่อมาหน้านี้จะเป็นผู้จัดทำนะครับ โดยนายวิรศักดิ์ รัตนวงศ์ เสนออาจารย์ ดร.พิไลวรรณ วลัยสุข วิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร หน่วยการจัดการศึกษาคำชะอีครับ นิทานของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับผู้รับชมรับฟังครับ